สวัสดีค่ะ บันทึกกลยุทธ์ผันแปรนะครับสำหรับอันนี้ห้องนี้จะเป็นวันนี้คลิปนี้จะเป็นห้องที่ 4 นะคะ กระแสธารให้คุณแก่สรรพสิ่งต้องเป็นตัวธาตุน้ำ <laughs> ใช่เย่หลานนี่ไง หลังจาก skill ธาตุและท่าไม้ตายของเย่หลานโจมตีโดนศัตรู จะทำให้ประสิทธิภาพฟื้นพลังงานของคุณเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% รวมถึงความต้านทานธาตุทั้งหมดของศัตรูตัวที่โดนใช่ไหมก็จะลดลง 50% เป็นเวลา6วินาทีด้วยนะคุณเหมือนเดิมนะคะ ถ้าถึงระดับโก2ก็ถึงได้ก็ถึง แต่ถ้าไม่ถึงก็ 4,000 คะแนนตรงนี้ละกัน เดี๋ยวเราเลือกที่ระดับยากมาก เช่นเดิมนะคะ <laughs> มันจะได้ไม่ ตึงเครียดจนเกินไปนะคุณ ก็จะมีศัตรูเป็นรูนการ์ด พวกนี้จะ เน้นโจมตีที่เป็นธาตุจะดีที่สุดนะคุณ ส่วนเจ้าตัวนี้มันต้านน้ำแน่เลย โห แล้วคะแนนที่ได้เมื่อกำจัดนี่ โอ้โห ตัวนี้ได้240 เยอะกว่าใครเพื่อนเลยนะแต่ว่า <laughs> โล่มันก็หนาด้วยเช่นกัน ส่วนห้องล่างมีรูนเด็กเอิร์ธการ์ดนะคะ แล้วก็มีไครากิ อันนี้มาทีเดียว2คนเลยปะ คือแบบมาคู่กันเราต้องเน้นว่าน่าจะต้องโจมตีให้เขาตายใกล้ๆเคียงกันเนาะคุณไม่งั้นคือถ้าเขาไม่ตายปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออีกตัวที่เหลืออยู่เขาจะฮิวตัวเองขึ้นมานะคะ ส่วนรูนเกรเตอร์นี่ไม่ยากอะไรเท่าไหร่เนาะคุณ แค่ตัวมันใหญ่กว่ารูนการ์ดปกตินิดนึงเนาะทีนี้เราเลือกยากมากแล้วไปตั้งค่าทีมกันค่ะ เขายัดเย่หลานมาให้เผอิญเขาใช้เย่หลานเราให้ อันนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นเย่หลานเขาละกัน ห้องบนครึ่งบนจะเป็นระเหยแก่ศัตรูก็จะสร้างความเสียหายน้ำและความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น 50% ผู้เต่านี่น่าจะต้องแบบตีแล้วก็ชาร์จตีแล้วก็ชาร์จไหมเหมือน คนละอันกับอเล็กชิโน่นี่ว่ะแต่ต้องใช้ธาตุหินมาด้วยนะคุณ <laughs> ทำไมเอาธาตุหินมาด้วยอ่ะธาตุหินถ้าธาตุหินที่จริงใจกับภูเต่าก็ <laughs> คุณจงนะคะ เดี๋ยวเรากรองเป็นตัวละครธาตุหินเราแนะนำว่าเป็นตัวที่มีโล่มาจะดีมากๆเลยนะคุณ น้องโนเอลนี่ก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นโกโร่นี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าโกโร่เขาเป็นตัวที่ sup ในการ ช่วยเพิ่ม damage ธาตุหินเนาะ ส่วนอิโตะนี่เอามาอาจจะเอามาก็ได้นะคุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีจริงๆเนาะ <laughs> ก็แล้วธาตุหิน4ดาวนี่มีให้เลือกเยอะไหม <laughs> มีคนนี้เป็น damage ยืนสนามก็จะอาจจะยากนิดนึงสำหรับเพราะว่ามัน จะแบบแย่งหน้าที่กันนะคุณน้องภูเต่าเขาก็ยืนสนามกันแล้วอ่ะเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวธาตุหินแล้วอยากได้ damage เสริม จะมีเป็นอันเบโดให้เลือกนะคะ แล้วก็จิโอริก็ได้เนาะคุณหรือว่าจะเอาเป็นแบบตัวรถต้านรถมันคนละรถต้านมาก็จะเป็นซีโรเนนเนาะคุณ ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆเนาะทีนี้งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาต เราเอาเป็นตัวที่ ใช้คุณโนเอลมาแล้วกันนะคุณจริงๆไม่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องธาตุหินก็ได้คุณก็เอาไฟไป2ตัวนี่แหละ <laughs> ใช่ไหมล่ะหรือเอาน้ำไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะทีนี้ห้องล่างที่เขาแนะนำก็จะเป็นงอกเงยหรือ Hyper Bloom เนาะชำนาญธาตุของตัวละครทั้งหมดในทีมจะเพิ่มขึ้น250หน่วยอันนี้ The Team The Great ที่แนะนำก็คือมีคุณนาฮิดาไปเนาะคุณนาฮิดาไปแล้วก็ใครมีหมอไปก็เอาหมอไปไปด้วยก็จะช่วยได้มากๆเนาะเราสามารถใส่เป็นน้องเหยาไปก็ได้น้องเหยาจะช่วยไปฮิลตี้นะคะส่วน Hyper Bloom ถ้าเกิดแบบ Hyper Bloom เรามีชิโนบุที่เราปั้นไว้แล้วนะคะส่วนถ้าใครไม่มีก็อาจจะ <laughs> อาจจะยากนิดนึงเนาะคุณ ชิโนบุไม่จำเป็นต้องช่วยฟื้นธาตุงั้นก็ ใส่น้ำไปด้วยอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคุณแต่ถ้าไม่ชำนาญหรือว่าคุณมีตัวที่เป็นธาตุไม้ที่เป็น5ดาว ก็ใส่ไปเลยนะคะก็ใช้ได้เช่นกันเนาะ งั้นตัวนี้คินิตอาจจะใช้ได้นะคุณแต่คินิตอาจจะวงนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เรา <laughs> เอาซิงชิวใส่น้ำเพิ่มอีกน้ำหนึ่งแล้วกันเนาะคุณเดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธของเหยาเหยานิดนึงนะคะเหยาเหยาเราใส่เป็นฟาโวไปนะคุณเพื่อที่จะช่วยเพื่อนเขาฟื้นพลังงานด้วยนะทีนี้เซียงหลิงกับเบงนี่นี่น่าจะช่วยกันได้ทันเย่หลานเขาใส่อะไร <laughs> เย่หลานทดลองใช้เนี่ยอาวุธคืออ๋อ ฮะใส่แซกมาให้เหรอขอบคุณฮะจะได้ดึง2ที <laughs> คนนี้ยัดชำนาญมาเลยนะแหม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะคะเซียงหลิงเบนนี่เดี๋ยวตี้นี้จะเป็นตี้4ดาวซะส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวทดลองใช้เนาะคุณมาอันนี้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครึ่งแรกเราต้องเน้นทำปฏิกิริยาระเหยใส่ศัตรูทีนี้ห้องเราเอาแค่เย่หลานมาคนเดียวถ้าคุณมีน้ำมาอีกตัวหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะจะได้ช่วยกันฟื้นพลังงานแต่ทีนี้เราเอาโมโน <laughs> เรียกว่าจะโมโนไหมไม่เกือบไม่โมโนสิก็จะเป็นเอาไฟมาตั้ง3ตัวเนาะก็อาจจะต้องเย่หลานต้องฟื้นพลังงานดุนิดนึงนะคุณเย่หลานมาดึง1ดึงอีก1คุณ ฟื้นไม่ทันไม่เป็นไรคนนี้มาอุ้ย นี่แน่ นี่โอ้โห โอ้โหไม่ได้ใช้อะดิไม่เป็นไรเอาคนนี้มาก่อนคุณช่วยฟื้นให้ฮูเต๋าก่อน ฟื้นให้ตัวเองก่อนก็ได้ <laughs> ฟื้นให้เซียงหลิงมาก่อนได้ไหมเนี่ยเบนนี่ เอาคนนี้มาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ เบนนี่ฟื้นให้เซียงหลิงหน่อยลูก เซียงหลิงวนมานะคะหนึ่งรอบฮูเต๋ามาเลยลูกนี่แน่ โอ้ย ฮิวตัวเองก่อนละกันคุณ <laughs> อาจจะยากนิดนึงนะคุณเพราะว่าเราเล่นฮูเต๋าไม่ถนัดนะคะ นี่แน่เราเล่นฮูเต๋าไม่ถนัดจริงๆคุณเพราะฉะนั้นคนนี้มาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสองดึงดึงหนึ่ง ดึงไม่ได้โอเคดึงไม่ได้ไม่ดึงก็ได้ มาลงฮูเต๋ามาแล้วนี่ไงไปโอ้โหใครเขายาฮูอุ้ยเราลืมเอาตัวมาทำอะไรลูกจะหลบดิคะ เราอันติไปเลยค่ะ <laughs> มาตรงนี้มันเสียไปรอบแรกนิดนึงเนาะคุณมัวแต่แบบ ตั้งนี่ตั้งตีให้ดีที่สุด ขออยู่บนวงได้ไหมขอบคุณฮะ ดีนะหลบไปก่อน <laughs> น้องสาวน้องขอแรงๆขอแรงๆหน่อยน้อง <laughs> โอ้โหทีม4ดาวมันยากเหมือนกันนะเนี่ย มาขออีกรอบนึงได้1ตัวเบงนี่ไม่ทันแล้วฮะ <laughs> กดกันตึบตับตึบตับตึบตับเลยนะโอ้โหว่าจะถึงไหมเนี่ยคุณเขาต้องการคะแนนเท่าไหร่นะคะ เข้าใจแล้วแบบมันยากจริงๆคุณ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างเนี้ยมากันปาดกัน ไม่พร้อมอ่ะแบบเนี้ยอ่ะ ปาดกันมาตรงนี้แล้วเราต้องการคนนี้มาขอนี่ก่อนขอไม้มาหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยรอน้องเขาฟื้นพลังงานให้ทันท่วงทีหน่อยคุณ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะมันต้องเติมค่ะ <laughs> มันเติมอย่างนี้แหม เติมคนนี้มาก่อนเลยคุณทีนี้คนนี้ลงอันตินะคะ แล้วอันนี้ลงกระตุยกระตุยมาแล้วตีให้หมดตีฮะตีโอ้โหกระตุยตี <laughs> ตีหน่อยฮะ มีคนหมดนะคะชื่อคิคุ <laughs> กุกิ <laughs> คิคุมาเฉยเลย คนนี้มาอีกหนึ่งนะคะโอเคไคลากิมาตรงเนี้ยโอเคได้เลยฮะอยู่กันตรงนี้อยู่กันเดี๋ยวเอาตัวนี้อย่าเพิ่งฮิวนะ <laughs> อย่าเพิ่งฮิวนะได้โปรด please คุณเราวิ่งชนวิ่งชนมะเฟืองไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้วิ่งมาหนึ่งดึงมาอีกหนึ่งขอมะเฟืองหน่อยขอมะเฟืองแล้วน้องเหยามานะฮะ ลงเลยค่ะระหว่างนี้เราสามารถแบบ วิ่งชนมะเฟืองได้เลยนะคุณตรงนี้นะคะ ตรงนี้เอาคนนี้มาก่อนเติมน้ำมานิดนึง เติมไม้ได้ไหมไม้ไม่ทัน <laughs> ไม้ไม่ทันคุณปาดหนึ่ง <laughs> ไม่ทันได้6688นะคะ อุ้ยได้อย่างน้อยก็ได้ดาวนี้นะแต่คุณต้องปั้นมาดีมากเลยนะคุณ <laughs> ถ้าคุณจะใช้ทีมเหย่าๆนะคะห้องบน แนะนำว่าเอาแค่เบนนี่มาคนเดียวก็พอเนาะประเด็นคือทำไมห้องบนเราแนะนำแค่เบนนี่คนเดียวเพราะว่า <laughs> เมื่อกี้เย่หลานฟื้นไม่ทันนะคะโอเคเราได้เรียบร้อยแล้วคุณเท่านี้แหละพอใจแล้ว <laughs> 4,000 ตอนแรกแบบห้องละ 2,000 2,500 ห้องแรกแบบงองแงแล้วนะเพราะว่าเราเล่นน้องภูเต่าไม่เป็นมันไม่มีด้วยแหละคุณแต่ถ้าคนที่เขาเล่นเป็น expert มาแล้วก็ใครเมนภูเต่านะคุณเราว่าน่าจะได้ถึง 16,000 <laughs> นะคะแต่ว่าได้อ่ะเพราะว่าถ้ามีเย่หลานแล้วถ้ามีทีมคือ buff เขาค่อนข้างอย่างห้องล่างเนี่ย buff ค่อนข้างอย่างนี้เลยนะใครมีเป็นทีมที่แบบ hyper bloom ครบเครื่องอ่ะอย่างนาฮิดาหรือว่า หมอไปมาอย่างเงี้ยแล้วมีชิโนบุหรือว่ามีใครที่ปั้นชำนาญธาตุแบบตึงๆแรงๆ <laughs> เอาโชกุนมาก็ได้เนาะโชกุนก็ได้นี่หว่าใช่ไหม ไหนอะแล้วอ๋ออันนี้โชกุนได้นะคุณหรือไม่ก็ถ้าเป็นธาตุน้ำที่แบบเราไม่ต้องมาแปะเองอย่างเย่หลานอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่ามันพื้นที่มันจะไม่พอนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นคุณน้องนาฮิดากับหมอไปใช่ปะมาเดี๋ยวเราเล่นให้ดูเลยละกันเนาะสำหรับครึ่งที่แบบ เต็มเต็มตึงๆนะคะไม่ได้เอาโชกุนมาแต่นี่ด้วยสิไม่ได้เปลี่ยนเป็นชำนาญธาตุอ่ะไหนโชกุนชำนาญธาตุไหม75มาเลยนะ <laughs> ไม่มีงั้นเอาเป็นชิโนบุเหมือนเดิมนะคุณอาจจะ ต้องใช้พลังในการแบบสลับไปกดเยอะขึ้นนิดนึงส่วนห้องบน เซียงหลิงอะเอาออก <laughs> เอาน้ำมาเพิ่ม <laughs> ต้องเพิ่มน้ำข้างล่างนี่ไม่ต้องเพิ่มน้ำแล้วไม่เป็นไรมาไหนๆแอบดูกันแบบไร้เทียมทานกันไม่ไร้เทียมทานมาแบบทีมครบเครื่องนะคุณอันนี้หนึ่งเอ้า โอ้โห ไม่ได้ซะด้วยคุณ <laughs> ไม่เป็นไรเรามีน้ำนี้ <laughs> เรามีน้ำนี้ให้เล่นได้เลยฮะมาแล้วนี่นะ คนนี้มาก่อนเลยคุณเดี๋ยว รอค่อยรอนี่อีกทีนี่ประตูโห เดี๋ยวรอเขาหมดโอเคมาคนนี้มานะคะแล้วก็วิ่งมาหนึ่งไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นอันติไปก่อนคุณโอเคมาได้นะคะ มาแบบครบเครื่องกันนิดนึงเนาะคุณ เราใช้พยายามใช้บัฟเขาแล้วนะบัฟของเย่หลานนะคุณ อันนี้มาก่อนค่ะ แปะไป2อันเลยก็ได้โอเคแปะไปให้หมดเลยคุณ อันติมาฮะ นี่นะเจาะให้หมด เจาะ ให้หมดฮะ เจาะไม่งั้นเราโอ้โหเราทำไมมันได้น้อยกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันได้น้อยกว่าเดิมไหมลูก <laughs> ดึงหนึ่งไม่ต้องดึงแล้วมันวนมาพอดีอันติไปเลยค่ะ คนนี้ไม่ต้องจริงๆไม่ต้องก็ได้นะ ขออีกหนึ่งคนได้ไหมเผอิญเราไม่มีเซียงหลิงมาด้วยนะคุณเพราะฉะนั้นมันก็เลย แห้งๆไปหน่อยนะคะ แห้งไปนิดนึงจริง เย่หลานขออีกหน่อยนึงได้ไหมแล้วก็ลงเบนนี่เลยคุณ ปูเต่ามาเลยค่ะ ได้ 3,000 โอเคดีกว่าไม่ได้ <laughs> ดีกว่าไม่ได้นะ ขอชาร์จหน่อยได้ไหมน้องเต๋า <laughs> ไม่เจอไม่ได้เดียวเองอ่ะ <laughs> 3,000 เองอ่ะโอ้โห 3,400 โอ้โหแต่ได้เยอะกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม มโนเองหรือเปล่า จริงๆจริงๆได้เท่าเดิมป่ะคุณ เติมไม้นะฮะเติมนี้ เอาไม้มาเติมน้ำได้แล้วมาแล้วเราก็ลงที่น้องนาก็ได้คุณนี่แน่น้องนามายืนก็ได้ค่ะหรือจะเป็นหมอไปก็ได้แล้วแต่เลยนะอ่ะอันเนี้ยสร้างโล่มาฮะ น้องนาวางบ้านฮะ เวลาห้องล่างนี่มันแบบ เร็วกว่าเดิมไหมเนี่ยคุณอย่าลืมว่าเราต้องมีชิโนบุมาลงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้แบบ ไม่ได้สิ่งที่ต้องการน้ำหาย <laughs> ไม่ได้สิ่งที่ต้องการจริงๆด้วยนี่แน่ หมอไปอะจริงๆต้องอันติคุณ อันนี้ลากสายไปเลยค่ะ อันนี้อันติหมดเพราะฉะนั้นลงมาก่อนคุณ ลงไปฮะ เรียบร้อยขีดไปแล้วหนึ่ง น้องนาลากสายให้หน่อยฮะเติมน้ำฮะ ลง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  วิ่งมาแล้วขอบคุณฮะ <laughs> วิ่งมาแล้วมาเลยเข้ามา เอาลืมไหมลืมน้ำแข็งไม่ใช่น้ำแข็งไฟฟ้านี่นะ ได้แล้วคุณ น้องนาลากสายฮะมาเลยฮะสองคนเติมน้ำหน่อยฮะตรงนี้ ฉันจะได้เพียงพอหรือไม่อย่าลืมไม้เอ้ยอย่าลืมน้ำแข็งไม้ไฟฟ้าคุณไม้เลยล่ะเฮ้ยได้เยอะกว่าเดิม หมอไปมาฮะไม่น่าทันคุณ มัวแต่ลำ <laughs> อย่าลำเยอะ <laughs> ลำเยอะทำไมเนี่ย <laughs> ไม่น่าลำเยอะค่ะ <laughs> แต่ยังได้เท่าเดิมนะแต่เพิ่มมานิดนึงเนาะคุณจริงๆถ้าลำไม่เยอะห้องล่างก็ได้ <laughs> ทีมนั้นน่าจะได้คุณ <laughs> ดันลำเยอะไปหน่อยเอ้ามีแผ่นเพลงตรงนี้เหรอเนี่ยนี่มันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยคุณเก็บมาเลยฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปต่อกันคลิปหน้านะคุณห้องถัดไป <laughs> มันใช้ความคิดเล่นอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะยังไงจะตียังไงจะเทคนิคยังไงจะกดใช้แต่ละตัวยังไงเนาะสำหรับอันนี้เย่หลานค่อนข้างง่ายเพราะเขาใช้เหมือนซิงชิวเลยคุณก็เลยแบบทุกคนน่าจะปลื้มปิ่มในการใช้งานนะคะแต่ถ้าไม่ค่อยโอเคก็ มีตัวอื่นให้ใช้งาน เป็นตัว damage ได้เยอะเนาะคุณแต่เย่หลานนี่ถือว่า น่ากดเอามาใช้นะคะเอาขายให้เขาต่อ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้จ้า ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่เราเป็นผู้กรรมการสินะ ไม่ใช่เป็นนักพากย์
ごめんなさい。個人の依頼は受けていません。